BoBoiBoy แก๊งจิ๋วซ่าพิทักษ์โลก
จัดไปแรงๆด้วยหุ่นเมกะบอทและสแกมบอท จะหมดความอดทนแล้วนะ
เสียหายหนักสุดๆ ตอนนี้ขยับได้แค่นิ้วเดียวเอง
จงเปลี่ยนเป็นเครื่องเพชร
ว้าวแวววาวจะอดใจไม่ได้ โอ้ย
ชัยโย
ไอโย
สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
ตอน Papazola และมาม่าซิล่า
นี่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 เจอนี่เจอนี่หน่อยนี่แน่นี่แน่มาเร็วเข้า BoBoiBoy งี้แกกล้าได้ยังไงเจอนี่หน่อยเป็นไงล่ะเฮ้ยนี่นี่นี่นะ
อ๋อพูดอะไรของนายน่ะโกเปา
นี่ไม่มีอะไรหรอกนะรีบมาเถอะถ้าไม่รีบเดี๋ยวฉันจะเคลียร์จบก่อนไม่รู้ด้วยนะ
อ๋อโอเคโอเครอแป๊บนะ
ฮะอืมนี่เลยแกคิดจะหนีไปง่ายๆเหรอเจอนี่หน่อยเป็นยังไง ฮะ
วิชาถอดปลั๊กพิฆาต
โธ่ไม่เอาหน้าพ่อแค่เล่นนิดเดียวเอง
ไม่ได้ลูกเล่นมาตั้งแต่เช้าแล้วแล้วไหนลูกบอกว่าจะช่วยพ่อทำความสะอาดห้องไง
พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้
อืม พ่อเบื่อจะฟังคำว่าพรุ่งนี้แล้วเมื่อวานกับวันก่อนก็บอกว่าพรุ่งนี้จะทำพอกันทีกับพรุ่งนี้พอจะให้ลูกทำวันนี้ ทำให้เสร็จไม่งั้นไม่ต้องเล่นเกม
ไม่นะ
เออนายมานั่งคนเดียวแบบนี้ทุกเช้าเลยไม่ได้นั่งคนเดียวตลอดซะหน่อยหรอก ไม่เห็นหรือว่าผมมีพรรคพวกด้วย อ่ะกินสิข้าวต้มมัดไงล่ะ ไม่มีใครอยู่ที่บ้านเลยเหรอภรรยาน่ะเอ้าคุณรู้ได้ไงว่าผมแต่งงานแล้วเนอะแหมนายคือ Papazola นี่ไม่ใช่นายโซโซล่าเฮ้อ คุณที่ช่างสังเกตจนผมแปลกใจเลยนะต๊อกอาบา เออหรือว่ามีปัญหาอะไรเหรอเราทำกับข้าวไม่เป็นหรือไงอย่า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 อู้เธอทำกับข้าวเป็นอยู่แล้วไม่แค่นั้นแต่ยังทำได้เก่งมากอีกด้วยและยังเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในทุกๆอย่างเรียกว่าไม่มีข้อบกพร่องใดๆเลยล่ะต๊อก ถ้าเธอสมบูรณ์ขนาดนั้นแล้วทำไมไม่ทำมื้อเช้าให้ทุกเช้าล่ะความจริงก็คือ ก็ ภรรยาผมเนี่ยถูกลักพาตัวไปโดยปีศาจโกโนโฮมไงล่ะไงนะ
อรุณสวัสดิ์ Gopal นี่ Gopal
ว่าไง BoBoiBoy เธอมาเล่นวิดีโอเกมกับ Gopal อย่างนั้นเหรอ
อ๋อใช่ครับ
ฮ่างั้นเข้ามามาเล่นเกมด้วยกันเลย
ว้าวคุณคุมาอารมณ์ดีจังวันนี้
เฮ้ยแล้วเรามาทำอะไรในนี้ล่ะเนี่ย
<laughs> ถ้านายช่วยฉันนะบ่อยๆจะได้เสร็จเร็วไง
อ่านี่ก็คือกกหหสนสองเก็บกวาดห้องให้เสร็จในสองชั่วโมง
อ๋อ
ทำเสร็จเมื่อไรค่อยกลับไปเล่นวิดีโอเกมโอเค
ความผิดนายเลยลากฉันมาใช้งานชัด
<laughs> สุดยอดออก
ๆมาเร็วเข้าทำให้เสร็จๆไปเถอะ BoBoiBoy พลังแยกร่างธาตุ ฮึ
อืมฮับฮับ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้
อืมอ๋อ โอ้เฮ้ย
ฮ่าเหลืออีกอย่างหนึ่ง BoBoiBoy ช่วยฉันขนตู้เก่านี่หน่อย
เฮ้ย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 หนักชะมัดเลย
เอ๊ะนั่นประตูอะไรอ่ะ
ประตูเหรอ
ประตูเหรอ
นั่นประตูอะไรนะ Gopal
ไม่รู้สิฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะ
อืมงั้นลองเปิดดูเถอะจะได้เก็บกวาดข้างในด้วย
เดี๋ยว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 พอแล้วเธอไม่ต้องทำแล้ว
โอ้
ฮะ
เออคือเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเก็บกวาดมันเอง
ไม่เป็นไรหรอกครับลุงเดี๋ยวเราจัดการห้องที่เหลือเอง
เออไม่ต้องหรอกอ่ะเอาไปนี่ค่าแรงพวกเธอเอาไปซื้อโกโก้เย็นนะโอเคซื้อเผื่อฉันด้วยล่ะ <laughs>
แต่เดี๋ยวนะแล้วเกมของเราล่ะ
ไปซื้อโกโก้เย็นมาก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่นเกมโอเค bye bye แล้วเจอกันนะ bye
น่าแปลกมากเลยพ่อนายไม่เคยใจดีแบบนี้มาก่อนเลยนี่นะ
ไม่รู้สิปกติเขาเข้มงวดตลอดเลย
ช่างเขาก่อนเถอะรีบไปซื้อโกโก้เย็นดีกว่าแล้วค่อยกลับไปเล่นเกมอ่ะดีมาก
ต๊อกกบาเอาโกโก้เย็นสี่ที่ครับเอ๋
อ๋อเกิดอะไรขึ้น
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนี่ย
เธอน่ะเธอน่ะคือทุกอย่างเธอน่ะคือแก้วตาดวงใจ เธอสมบูรณ์แบบ
ฮะทำไมครูปาปาถึงร้องไห้ล่ะ
ฮะร้องไห้เหรอใครร้องกันบอกสิใครร้องเธอเหรอ
เงี้ย
ไม่เอาน่าก็เห็นอยู่ตามตาเนี่ยอีกอย่างก็เคยเห็นมาบ่อยแล้วด้วย
<laughs> ความยุติธรรมไม่เคยหลั่งน้ำตา เว้นแต่ตอนหั่นหัวหอมใหญ่อะนะ แสบตา
โถ่เอ้ยก็แค่ยอมรับว่าร้องไห้ไม่เห็นผิดตรงไหนเลยนี่
นี่แมวหน้าต้องอบาอย่าไปบอกเขาสิ
<laughs> สุดยอด
เออแล้วครูร้องไห้ทำไมล่ะครับ
ฮะ เออ <laughs>
เขาแค่คิดถึงภรรยาเท่านั้นแหละ
ภรรยาเหรอครูปาปามีภรรยาด้วยเหรอ
ภรรยาเหรอครูปาปามีภรรยาด้วยเหรอ
ใช่แล้วทำไมคิดว่าคนที่หล่อมาดแมนอย่างฉันจะไม่ได้แต่งงานกันเหรอแน่นอนว่าฉันแต่งงานแล้ว
ครูแต่งงานแล้วแต่เราไม่เคยเห็นภรรยาครูเลยนะ
เพราะภรรยาของเขาโดนลักพาตัวไปโดยปีศาจโกโนโฮมไง
โกโนโฮมเหรอ
โกโนโฮมเหรอ
ใช่แล้ว มันคือปีศาจที่ได้ลักพาตัวภรรยาสุดที่รักของฉันไปยังไงล่ะ
มาเล่นนี่กัน Papazola ภาคห้าความยุติธรรมในตรอกแห่งความมืด
เกม Papazola เหรอมาเลย ไม้เรียวแห่งความเที่ยงธรรม
ใครที่เรียกชื่อของฉันกันเหรอ
Papazola แต่เดิมคุณก็มาจากโลกวิดีโอเกมงั้นก็แปลว่าภรรยาของคุณยังติดอยู่ในวิดีโอเกมด้วย
ฉลาดมากพ่อหนุ่มน้อยครูที่สอนเธอต้องเก่งมากเนี่ย
ผมว่าผมคิดอะไรออกแล้วล่ะถ้าเราเข้าไปในเกมและช่วยภรรยาของครูปาปาออกมาล่ะ
มันไม่ง่ายอย่างที่พูดนะสิ ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือ ไม่มีเกมนั่นอยู่อีกต่อไป
อ๋อ
ฮะ
แล้วนะสิไม่เข้าใจเหรอ
ฮะงั้นนั่นก็เป็นเกมที่วางขายเมื่อสิบห้าปีก่อนงั้นเหรอ ฮะ Papazola ภาคความลับของปราสาทสปิกและสแปน
อืมพอเป็นเรื่องเกมแล้วก็ไม่มีใครสู้เธอได้เลยนะ
แน่นอน
อืม
รู้ไหมตำนานว่าเอาไว้ว่าไม่มีใครเคยเคลียร์เกมนั้นได้เลยสักคนเดียว
มันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอ ก็แค่เกมเท่านั้นเองอะ
เฮ้ยมันยากนะแถมอีกตำนานว่าไว้มีเพียงคนเดียวที่ไปถึงบอสของด่านสุดท้ายได้แต่ในขณะนั้นเขาก็เหลือเพียงชีวิตเดียวทำให้เขาพ่ายแพ้ในการต่อสู้
โอ้
เพราะมันเป็นเกมที่ไม่มีทางเล่นจบแถมมันก็ไม่สามารถ continue ได้อีกด้วยเหลือตัวก๊อปปี้อีกไม่กี่แผ่นเองแต่ส่วนใหญ่ก็มีแต่ของมีตำหนิทั้งนั้น
อ๋อ ถ้างั้นเราก็แค่ต้องหาตัวก๊อปปี้สินะ
อืมงั้นลองไปถามจากร้านอาเบงขายเกมดีกว่า
โอเคไปกัน Gopal รอที่นี่นะครับครูปาเปา
อืม
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ร้านนี้แน่เหรอ Gopal เงียบเป็นป่าช้าเลยนะ
ร้านนี้แน่นอนที่นี่น่ะเจ๋งสุดในเมืองแล้วนะไม่ว่าจะเกมไหนเขาก็มีหมดทุกเกมเลยล่ะ
แต่ไม่เห็นมีใครอยู่เลยนี่
ฮะ
ฮะ
ไงเด็กๆเออมาทำอะไรที่นี่ล่ะเนี่ย
เรามาหาเจ้าของร้านเกมนี้นะครับพอจะรู้จักเขาไหมครับ
ดูสิรู้จักแน่นอนเจ้าของร้านนี้นะนะดังมากๆเลยละถ้ามองหาเขาอยู่แล้วก็เธอก็น่าจะเจอแล้วนะ
คุณคือเจ้าของร้านเหรอ
คุณคือเจ้าของร้านเหรอ
เฮ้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 ใช่แล้วล่ะ
ไม่เห็นเหมือนกับในรูปเลยนี่
โอ้นั่นพ่อฉันเองเขาแก่เกินจะทำร้านแล้วฉันเลยดูแลร้านแทนเห็นชื่อร้านไหมอาเบงและลูกชายไง
โอ้เข้าใจแล้ว
งั้นคุณมี Papazola ภาคความลับของปราสาทสปิกและสแปนไหมครับ
โอ้ปราสาทของสปิกและสแปนเกมนี้นะเหรอเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะโอ้เราไม่มีเกมนั้นหรอกเป็นเกมที่เพิ่งออกเมื่อวานเหรอ
ไม่เอาน่าลุงเกมสุดคลาสสิกที่วางขายมาสิบห้าปีก่อนยังไงล่ะ
นี่ไม่ได้เรียนหนังสือมาหรือไงเนี่ยนี่ร้านอาเบงและลูกชายเกมช็อปนะไม่ใช่คร่ำครึและลูกชายเจ้าหนู
ไม่เอาน่าลุงต้องรู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้บ้างสิอย่างเช่นตัวละครตัวนี้น่ะ
โอ้อย่าบอกนะว่าเธอหาเกมนั้น
ใช่ครับลุง
โอเคเข้ามาเข้ามาก่อนแล้วเข้ามา
โอ
อ๋อเงอ
เข้าไป้เข้าไปเข้าไป เออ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 
ทำไมต้องปิดขนาดนี้ล่ะเนี่ย
เพราะฉันไม่อยากให้ลูกค้ารู้นะสิ
ฮะก็ไม่เห็นมีลูกค้าที่ไหนเลยนี่
งั้นอยากไปรอข้างนอกไหม
อ่ะอ่ะไม่เอา
หลังจากที่ได้เห็นรูปของเธอฉันก็จำได้ทันทีเจ้าเกมเกมนั้นว้าวมันคือตำนานเลยตอนที่มันวางขายฉันยังเป็นเด็กอยู่เลยนะบางทีคงสักหกขวบมั้ง้ฉันยังจำมันได้ดีเหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้เลย
โอ
ว้าวความจำดีจังและจำทุกอย่างได้ยังไงล่ะเนี่ยเฮ้ยพูดมากจริงๆเลยฉัน
ฮะ
ในตอนนั้นแถวรอซื้อมันยาวมากๆแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องกลับบ้านมือ
โอ้
เพราะเกมฮิตจนขายหมด
เปล่า ใช่ถูกต้องแล้วหลังจากผ่านไปอาทิตย์หนึ่งคิวก็ยังยาวอยู่ดี
ว้าวต่อคิวทั้งอาทิตย์เลยเหรอสุดยอด
ไม่สุดยอดสักหน่อยคนที่มาต่อคิวเนี่ยคือคนที่จะขอเงินคืนทั้งหมดเลยล่ะ
ฮะไงงั้นล่ะ
เฮ้ยเพราะเกมมันยากเกินไปไงเล่าไม่มีใครเล่นผ่านเลยทุกคนทั้งเกลียดทั้งอยากของคืนเงิน
ถ้างั้น มันยังมีคนหนึ่งที่เกือบจะเล่นผ่านนี่นะ
โอ้ใช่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 มีคนหนึ่งที่เล่นไปจนถึงบอสด่านสุดท้ายด้วย ฮ่านี่ไง เขามาเล่นที่ร้านเสมอเลยทั้งละแวกเออไม่สิทั้งเมืองมาดูเขาเล่นเขาบอกว่าสามารถชนะได้แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เล่นไม่ผ่านเหมือนคนอื่นๆเขาอยู่ตรงอ้าเด็กคนนี้ไงเนี่ยคนเนี้ย
คุณคุมา
พ่อเหรอพ่อครับบอกความจริงมาเลยนะ
ในรูปนี้ใช่คุณหรือเปล่านะ
ได้โปรดช่วยภรรยาผมออกมาด้วยเถอะ
เออ
พ่อซ่อนอะไรไว้หลังประตูนั่นกันแน่โอ้ยไม่สนแล้วผมจะเปิดเดี๋ยวนี้แหละ
อย่านะได้โปรดอย่าเปิด
เออ
ให้พ่อเปิดมันเองเถอะ พ่อพยายามเก็บสิ่งนี้เป็นความลับจากลูกตราบนานเท่านาน
หา
โอ้
โอ้ รูปฉัน
วิดีโอเกมเต็มไปหมดเลย
อ่าแต่เป็นเกม Papazola หมดเลยนี่นา
ใช่ใช่แล้วนี่ Papazola ภาคยุติธรรมลงทันนี่นาเออและนี่ก็คือ Papazola ร่องรอยความยุติธรรม
เออที่จริงแล้วพ่อนะคือเกมเมอร์ตัวจริง แล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ Papazola ซีรีส์อีกด้วย
ฮะ นี่พูดจริงเหรอ
จริงแท้แน่นอนเลยครับผม
งั้นงั้นถ้าพ่อเคยเป็นเกมเมอร์งั้นพ่อก็ต้องเข้าใจผมมาสิว่าผมรู้สึกยังไง
ก็เข้าใจนะสิถึงได้พยายามห้ามลูกไงพ่อก็เคยเป็นเหมือนลูกนะ Gopal พ่อน่ะผ่านมาหมดแล้วทั้งเล่นตอนกินข้าวเล่นตอนนอนหลับหรือกระทั่งตอนฝันเกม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 จนทั้งชีวิตมีแต่การเล่นเกมทั้งนั้นเอ้ยพ่อน่ะได้เสียวัยเด็กไปกับเกมพ่อแค่ไม่อยากให้ลูกน่ะพลาดเหมือนที่พ่อเคยทำ ใช้เวลาเติมเต็มประสบการณ์ให้มากกว่านี้สิโอ้ Gopal ลูกชายของคุมารัน
ผมเข้าใจแล้วพ่อ ผมสัญญาว่าจากนี้ผมจะจำกัดเวลาเล่นแค่สิบสองครั้งต่อวันนะ
นะไงนะ
เอองั้นแค่สองครั้งต่อวันก็ได้เอา เออเอองั้นอาทิตย์ละสองครั้งอะ เออ
โอ้ลูกพ่อ
พอได้แล้วนะโอเคเลิกเล่นบทดราม่าน้ำตาแตกได้แล้ว
โอ้
อ๋อ
เจอแล้วล่ะทุกคนปาปา Solar ภาพความลับของปราสาทสปิกและสแปน
เออใช่
โอ้แสงแห่งหัวใจของฉัน รอฉันเข้าไปช่วยก่อนนะที่รักจ๋า
หาช่วยเหรอ
ภรรยาของครูปาปาถูกขังอยู่ในเกมนะครับเราเลยต้องเข้าไปในเกมเพื่อช่วยเธอออกมา
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันเกมที่ยากที่สุดเลยนะ
ฮะ
ไม่เคยมีใครชนะมันได้เลย
แต่คุณลุงเองก็เคยเจอบอสใหญ่มาแล้วนี่ครับ
อ่าฉันน่ะเจอบอสใหญ่ก็จริงแต่ก็ยังไม่ชนะหรอกเนอะ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกพ่อครั้งนี้เรามาร่วมมือกันเถอะ
โอเคแต่เออแล้วเราจะเข้าไปในเกมได้ยังไง
อ๋อผมรู้แล้ว
ไหนล่ะเกมน่ะ
ไหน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 เอามาเร็วๆที่อยากเล่นจะแย่แล้วเนี่ย
นี่ไง
เย่
โอเคฉันจะเล่นเป็น Papazola เองนายเล่นเป็น Gopal ส่วนนายก็เป็นโบ
ฮะ
อ๋อ
เย
BoBoiBoy
้
แล้วแล้วแล้วผมล่ะ
ฉันมีภารกิจสำคัญมอบให้แก
เอ๊ะภารกิจสำคัญเหรอ
นั่งดูไงล่ะ
โอ้สำคัญมากเลย
พร้อมไหมทุกคน
พร้อมแล้
พร้อมแล้ว
ว
เข้าไปในเกมเลยย่า
เออ เออ เออ
มาเร็วไปช่วยพญา Papazola กัน
ยา โย นี่เจอนี่หน่อยเป็นไงโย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 
สุดยอด
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โย โย เฮ้ย เฮ้ย ต้องเจอกับไม้เรียวแห่งความเที่ยงธรรม ได้เวลาอัปเกรดพลังแล้ว ต้องเจอกับเจ้านี่หน่อยลูกไฟพิฆาตโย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 
เฮ้ยเหลือไว้ให้เราบ้างสิ
โอ้ตายแล้วเขาเล่นเคลียร์หมดเลยอ่ะ
อืมสุดยอด
ให้เราได้เล่นบ้างสิแล้วอย่างนี้จะโชว์ฝีมือได้ไงอ่ะ
โอเคโอเคก็ได้ตานายแล้ว
เนี่ยเอาละจงอึ้งทึ่งซะเถอะย่านี่ยิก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 
เฮ้ยเฮ้ย นะ
อ๋อ
โย
เออเออโทษทีไม่ได้ตั้งใจ
เล่นห่วยมากเลยเจ้านายเอามาให้ผมเล่นมานี่มาเออ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าพึ่งยังไม่หายมันเลยเอามาก่อน
อะไรเล่นห่วยอ่ะเอาไปเล่นทำไมไม่เอา
ขอเล่นก่อนแด้กำลังมัน
โอ้ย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 นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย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 นี่แน่นี่แน่
โอ้เต็มเลยจะช่วยด้วย
ไปเร็ว BoBoiBoy มาช่วย Gopal กัน
ได้เลย ดาบอัศนี
อืมอ่ะอืมอืม
ลูกเตะเพลิงสุดหล่อย่าย่า
ไซโคลนสเฟียร์
หลีกไปให้พ้นเอาคืนมาเอามาเอามา
อือเออเออเออ เออไม่เจ้านายเล่นห่วย
เอ้ยฉันจะเล่น
เจ้านายเล่นไม่เป็นให้ผมเล่นเถอะ
เฮ้ยพอเลยทั้งคู่นะช่วยเล่นเกมไปตามเอ๊ะ
ดูสิเพราะแกแท้ๆเลย Gopal เลยเหลือชีวิตเดียวเลยเนี่ย
อืมอะ อะไรอ่ะอย่ามาโทษผมสิความผิดคุณอะไรเจ้านาย
ฉันจะทำยังไงดีเนี่ยเหลือแค่ชีวิตเดียวเอง
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยรีบปีนเร็วเข้า
โดดโดดโดด
ฮึบ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย
BoBoiBoy ไปคว้าธงเลย
อ๋อไม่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 อย่าเพิ่งไป
ไม่นะ
โอ้ไม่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 นายต้องอย่ารีบสิโอเค
ย่า
เยอะ
อ่ะ
เฮ้ยพวกแกมาทำอะไรที่นี่กันเนี่ย
ส่งภรรยาของฉันคืนมา
แกอีกแล้วเหรอเนี่ยเจ้ามุสตาช
เออไอ้เจ้าตัวน่าเกลียดนี่มันคืออะไรเหรอ
เฮ้ย <laughs> ก็จริงที่ฉันอาจจะน่าเกลียดแต่แกก็ต้องผ่านฉันไปให้ได้ก่อนถ้าอยากเจอมาม่าซิลล่าอีกครั้งหนึ่ง
มาม่าซิลล่าหมอนั่นเรียกชื่อภรรยาคุณเหรอครับครูปาปา
ใช่แล้วมาม่าซิลล่า นั่นแหละคือชื่อของสุดที่รักของฉันไง
รู้เหรอนี่แกเป็นครูแล้วเหรอเนี่ยแล้วแกสอนอะไรพวกมันล่ะเออวิชาขี้แพ้หนึ่งศูนย์หนึ่งหรือไง โอ้โอหรือว่าทำยังไงให้แพ้นั่นเหรอใช่เปล่า
ฮะปากดีซะจริง
เจ้าปีศาจหน้ากุ้งฉันอยากจับแกไปทำข้าวเกรียบกุ้งเหลือเกิน
เฮ้ยจะจับฉันไปทำข้าวเกรียบกุ้งเหรอบังอาจ
มันก็เหมาะกับปีศาจกุ้งอย่างแกแล้วนี่นา
เฮ้ยเตรียมตัวเจอความแข็งแกร่งของปีศาจระดับบอสแห่งเกมนี้หน่อยเป็นไงฮิยา
ฮ่าฮ่าฮ่าความแข็งแกร่งงั้นเหรอได้เลย
อย่าได้คิดปั้นเรื่องหลอกความยุติธรรมเลยแกก็แค่บอสรองของวิดีโอเกมนี้เท่านั้น
นั่นนั่นนี่แกรู้เรื่องนี้ได้ไงเนี่ย
ก็เพราะว่าความยุติธรรมอย่างฉันได้ไปถึงด่านสุดท้ายแล้วยังไงล่ะ
เฮ้ย สไตล์การพูดแบบนี้เหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยนั่นเนี่ยอย่าอย่าอย่าบอกนะว่าแกแกคือเจ้าเด็กคนที่เล่นจนถึงด่านสุดท้ายเมื่อสิบห้าปีก่อนอย่างนั้นใช่หรือเปล่าล่ะ
เออจำได้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วจากเจ้าเด็กเมื่อตอนนั้นจนตอนนี้กลายเป็น ครูสุดเจ๋งยังไงล่ะ
มัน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 เป็นไปไม่ได้โอ้ยฉันจะทำยังไงดีอ่ะ
ฮะทีนี้จงกลัวซะสิ
<laughs> แกคงลืมไปแล้วสินะว่าคราวก่อนฉันเคยบดขยี้แกจนเละมาแล้วนะ
นั่นมันแค่เรื่องในอดีตคราวนี้ความยุติธรรมจะเหนือกว่าเตรียมตัวโดนจับไปทำข้าวเกรียบกุ้งได้แล
ความยุติธรรมจะเหนือกว่า เตรียมตัวโดนจับไปทำข้าวเกรียบกุ้งได้แล้้ว
ว
ก็ได้ฉันเบื่อที่จะพูดแล้วเจ็บคอไม่งั้นมันจะเปลืองเวลาโดยใช่เหตุเอาละเข้ามาให้หมดทุกคนเลยถึงเวลาช่วยมาม่าซิลล่าแล้ว
ช่วยด้วยปล่อยฉันไปเถอะ
อืม <laughs> ได้ยินแล้วใช่ไหม <laughs> ฉันจะรอแกอยู่ที่ด่านสุดท้ายก็แล้วกันคราวนี้ลาไปก่อนละ ไปแล้ว
โอ้ มาม่าซิลล่า
ฮะ
ฮะ
ไม่